และ1 กุมภาเนี่ยเลือกตั้งอีก 47 จังหวัดเนี่ยมีคำถามว่ามีโอกาสไหมที่จะเข้าวินนายกอบจซึ่งเป็นหมายมั่นปั้นมือของตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลแล้วมาถึงประชาชน
เอางี้นะ
ครับ
หัวหน้าเทง
<laughs>
ไม่ต้องไปคิดมาก
ครับ
เอาแค่ส่งตอนนี้18จังหวัดนะคว้าชัยมาให้ได้แค่ 1-2 จังหวัด
โอ้
ถือว่าชนะศึกครับ
ถ้าดูต่อไปเดี๋ยววิเคราะห์เจาะลึกมีโอกาสอย่างที่บิวพูดถึง
ครับ
ส่วนจังหวัดไหนมาไล่กันดูอ้าวอันแรกเลยเชียงใหม่
เชียงใหม่ตอนนี้คู่แข่งคู่ชิง ดุเดือดเลือดพล่านพ่อใหญ่ทักษิณไม่ต้องการให้ส้มขยายผล คู่ชิงคือพันอาจชัยรัตน์
พันอาจใจรัฐของส้ม
อันนี้เขาเลือกมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ใช่
อดีตผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติครับ คู่ชิงไม่ใช่ใครครับพิชัยเลิศพงศ์อดิศรตอนนี้เลขาธิการพรรคเพื่อไทยออกหนังสือเรียบร้อยให้พิชัยใช้ชื่อพรรคเพื่อไทยหาเสียงได้
เรียบร้อย มาที่ลำพูน
คู่นี้แข่งกันไม่รู้ให้ดูทัศนีบูรณปกรณ์
ว่าจะเอายังไง
ลำพูน
ครับ
นายกคนเก่าอนุสรณ์วงศ์วรรณและอดีตสสลำพูน4 สมัยนะ
วันนี้เก่ามากนะ
แข่งกับใครแข่งกับโกเฮงครับวีระเดชผู้พิสิทธิ์ครับ
โกเองของประชาชน
ใช่ทายาทคู่ชิงเขา
อนุสรณ์นี่
ทายาทอดีตนายกอบจลำพูน
อนุสรณ์นี่เก่ามากนะ
ใช่
ตั้งแต่ผมทำข่าว
ไอ้นั่น วงวันเนี่ยเขาเป็นตระกูลใหญ่นะพ่อเลี้ยงนะพ่อเลี้ยงนรงค์นะบ้านใหญ่นะ
บ้านใหญ่ ลำพูนบ้านใหญ่ลำพูน มาที่มุกดาหารพี่โอ
มุกดาหารตอนนี้
ทนายเล็กตัวแทนของประชาชน
ทนายเล็ก สุพจน์สุอริยพงศ์
มุกดาหารเป็นคนโคราชแต่มาเติบโตที่บ้านใหญ่ตระกูลทองผา มีความเป็นบ้านใหญ่อยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
เล่นการเมืองท้องถิ่นมายาวนานเอาละสิน่าสนใจเพราะมีกลิ่นของบ้านใหญ่ด้วย
แข่งกับใครครับแข่งกับนายกอบจมุกดาหารคนเก่า
แกร่งครับ ศรีโยหะ
ศรีโยหะ ไอ้
มุกดาธนพงศ์
พลโทจิตศรีโยหะมุกดาธนพงศ์ครับ
จิตศรีโยหะ
และอีกคนหนึ่งเข้าชิงอีกคู่หนึ่งนะ
บุญทิน
บุญศิลป์ประทุมลีครับอันนี้อดีตสสมุกดาหาร
บุญทิน อ๋อนี่เก่งสองคน
นี่คู่นี้จะชิงกัน3คนเนี้ย
สามคนมีลุ้นนะทนายเล็ก
มี ดูสิว่าจะฝ่าด่านได้ไหม
เอาต่อไปที่หนองคายพี่เอที่หนองคาย
โอ้โหหนองคายนี่มันมาก
นั่นตัวแทนของประชาชน
ประชาชนในนี่คืออุรยศเอียสกุลตระกูลเอียสกุลคือบ้านใหญ่จริงๆใช่
โอ้แต่ ก็บ้านใหญ่เหมือนกันนะหนองคายเอียสกุลนี่นะ
ของหนองคายครับสมัยเดิมที่หนองคายเฮียกิมกายบอกได้เลย ใหญ่มากๆครับลูกชายมาเป็นรัฐมนตรีในความของใหม่นี่แหละ
เป็นนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายนะ
ใช่
หัวหน้ากลุ่มพลังสามัคคีมีความใกล้ชิดกับเครือข่ายสายลุงป้อม
สมัยเดิม แข่งกับใครครับที่นี่พ้นสมัยเดิมเอียสกุลก็ใหญ่มากในเชิงธุรกิจและการค้าขายข้ามแดน
ครับ
แข่งกับคนนี้ครับตระกูลศรีตบุตรไอ้นี่การเมืองท้องถิ่นเลยนะ
ท้องถิ่นหมดเลยบ้านใหญ่หมดเลย
นี่เป็นคนสนิทของพี่พินิจจารุสมบัติครับ
นี่ศรีตบุตรกับเฮียสกุลเนี่ยถือว่าเป็นบ้านใหญ่ทางการเมืองในหนองคาย
กลุ่มนี้ลุ่มน้ำสงครามยาวเฟื้อยไปถึงหนองคายตรงนั้นศรีตบุตรเขาก็
แสดงว่าเอาเป็นว่าได้ลุ้นทั้งคู่แหละ
คู่นี้นะ
สูสีไหม
สูสีคู่ขี้
สูสีเหรอ
สูสีคู่ขี้เขาล้มยักษ์กันเลย ทีเนี้ยหนองคายเนี่ย
นั้นจับตาหนองคายนะอย่าประมาทซึ่งกันและกัน
มาดู
มาที่จังหวัดตราด
อันนี้มีเหตุนะ ขาใหญ่ที่สุดวิเชียรทรัพย์เจริญครับ
อันนี้วิเชียรเจริญนะตัวเต็ง
นี่อดีตประธานหอการค้าและนายก
นายกอบจตราด6 สมัยเหรอโอ้โห
6 สมัย 6 4 24อ่ะ
หัวหน้ากลุ่มลูกเมืองตราดเหรอ
นี่เป็นคนเมืองตราดเลย
6 สมัยเลยเหรอ
วิเชียรเนี่ยเป็นลูกเป็นเลือดนักสู้
ผู้ท้าชิงมาจากประชาชนเนี่ย
ชนละทีนุ่มหนูครับนี่ประกาศมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะ
นานแล้ว
ทีมเป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตร
โอ้
ของกรมวิชาการเกษตรกับอยู่ที่โน่นเขต6
ได้ลุ้นไหม พี่โอคิดว่าชลธีได้ลุ้นบ้างไหม
ผมว่ามันอยู่ที่เมืองตราดเนี่ยเขามีฐานคะแนนของพรรคประชาชนพรรคก้าวไกลเดิมนะ
ใช่ฝั่งตะวันออกเนี่ยช่วงหลังๆพรรคก้าวไกลและประชาชนก็มีฐานเสียงอยู่แต่การเมืองท้องถิ่นมันคนละพฤติกรรมกัน
ใช่ ใช่
ก็ลองดูอีกทีว่าได้ลุ้นไหม
เอางี้นะ อยู่ที่เฮียวิเชียรเนี่ยจะไหวไหม
ลงมาแล้วต้องไหวสิ
นี่ตั้งแต่ผมเป็นนักข่าวแรกๆอ่ะเฮียวิเชียรเป็นนักสู้ตั้งแต่ไหนแต่ไรอ่ะ
ผมว่า เอามาที่จังหวัดที่เลือกตั้งใหญ่เนี่ยก้าวไกลเขากวาดทั้งหมดเลย
เรี ยบ
ภูเก็ต
นี่ขาใหญ่ตัวจริงเสียงจริงตัวใหญ่คือเรวัตอารีรอบอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ใช่
หัวหน้ากลุ่มภูเก็ตยัดได้
ภูเก็ต ยัด <laughs> เดี๋ยว
ยัดได้นี่คือเชื่อใจได้
เชื่อคือไว้ใจได้
วางใจได้
ไว้ใจได้หยัดได้คือไว้ใจได้เชื่อถือได้อ่ะ
คราวนี้เจอกับหมอเลอศักดิ์ลีนะทินิกุลโอ้โหคราวนี้เขาบอกว่าการเมืองภูเก็ตตอนนี้
หมอเลอศักดิ์เหรอ โอ้
เกาะเย็นสบายอากาศแต่มันร้อนชาครับ
นี่พวกอสมพวกแพทย์พวกหมอเครือข่ายนี้ช่วยไหม
ใช่
หรือว่าฐานเสียงเดิมของก้าวไกลช่วยไหม
หมอเนี่ยอยู่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคนภูเก็ตเนี่ยจะแบ่งครึ่งระหว่างภูเก็ตดั้งเดิมกับภูเก็ตย้ายถิ่น ตอนนี้ภูเก็ตย้ายถิ่นเนี่ยหนุนหมอ
<laughs> มันเยอะ ภูเก็ตได้จริงก็เยอะเอามาที่จังหวัดสมุทรสงครามก็บอกได้ลุ้นเหมือนกันนะ
นี่อันนี้ก็ได้ลุ้นครับ
ได้ลุ้นเหมือนกันนะ
นันทิยาลิขิตอำนวยชัยครับ
ครับ
เป็นนายกสโมสรโลตารี่ครับ นะครับทำงาน สังคมมายาวนาน
ครับ
เป็นทายาทของคุณอำนวยลิขิตอำนวยชัยอดีตนายกอบจ 2 สมัย
อันนี้ก็ มีความเป็นบ้านใหญ่เหมือนกันนะ
บ้านใหญ่ครับ
เอาละสิเอาละสิ
บ้านใหญ่ชิงกับใครครับการสุดาปานะสุทธะ
โอ้โห
นายกอบจจากพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ อาสอการสุดาเนี่ยเหนื่อยละ
เหนื่อยนะ
เหนื่อยครับตอนนี้
ผมว่าเหนื่อยอะไรกันนี่นะเพราะอย่างที่บอกที่ขึ้นต้นด้วยสมุดนะ ก้าวไกลเขากวาดไปหมดนะ
ใช่
อะไรที่สมุดยกเว้นสมุดโน้ตเนี่ยนะ สมุดปราการสมุดสงครามสมุดสาคร
เหนื่อยอีกที่หนึ่งคือสมุทรปราการครับ
นี่สมุทรปราการเนี่ย
สุนทรปานแสงทองอดีตรัฐมนตรีช่วยมือขวาของเฮีย วัฒนา
ถือว่าครั้งนี้สุนทรปานแสงทองเนี่ยลงท้องถิ่นครั้งแรกนะ เมื่อก่อนจะอยู่
มันอยู่อบจ.มาหลายรอบ
หลังๆอยู่ไม่แต่อยู่ระดับครับอยู่หลังฉากเป็นกรรมเป็นสจอบจเนี่ยนะแล้วก็ให้
หลังฉาก
นันทิดาใช่ไหม
ใช่
นะออกหน้าไปแต่ครั้งนี้ออกเอง
เดิมเป็นรองนายกอบจ.อยู่ที่นี่หลายสมัยครับเป็นมือขวาเป็นมือทำงานของอาวัต
ของ วัฒนาเลย
นะครับม้าทองคำใช่
ได้เป็นตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีช่วย
แข่งกับหมอเอ็กนพดลสมยานนทนากุลครับ
หมอเอก ครับ
อันนี้เป็นผู้บริหารของ ยูนิคแลบโบราทอรี่
โอ้นี่ได้คือตอนนี้นะ
รอบนี้นะ
ประชาชนได้ลุ้นถือว่าฐานที่มั่นของการเมืองใหญ่
ใช่
สมุด
พี่วี ฝั่งคนรุ่นใหม่และแรงงานหนุนฝั่งนี้
ใช่
ฝั่งขาใหญ่นาย
บ้านใหญ่
กอบต.สอบจ.อยู่ฝั่งสุนทรปานแสงทองครับ คราวนี้แหละครับ
แล้ววันก่อนที่คลิปเฮียวัฒนาออกมาพูดใช่ไหม
โอ้โห ใช่
โอ้นี่ได้ลุ้นแต่ว่าได้ลุ้นแหละ
นี่
ต่างคนมีจุดแข็งคนละแบบกัน
ถ้าบ้านใหญ่ ม้าทองคำพ่ายศึก จบครับ
<laughs> จบหมดเลยนะ
จบครับ
อาจจะเห็นจบหมดนะ
จบครับ
เอามาที่นนทบุรีที่เป็นฐานที่มั่นของก้าวไกลก่อนหน้านี้
อันนี้ขาตัวจริงเสียงจริงมา
โอ้โห
5-6 สมัย
นี่
พันตำรวจโทธงชัยเย็นประเสริฐครับ
ธงชัย 6 สมัยเลยเหรอ
ใช่
นายกอบจนนทบุรี6 สมัยเลยเหรอ
ใช่อันนี้ผสานผลประโยชน์ได้ลงตัวทุกอย่าง
กลุ่มพึ่งหลวงเป็นการจับมือระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย
ใช่
สู้กับประชาชนเลิศมงคลวลาเวนุช
วลาเวนุช อันนี้อดีตกรรมการผู้จัดการเดวาเรียลเอสเตทและนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์นนทบุรีคนรุ่นใหม่ครับ
ครับ คนรุ่นใหม่ก็
เอาละสิ
ฐานเสียงที่กระแสของก้าวไกล จะสู้กับฐานที่มั่น6 สมัยได้ไหม
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ว่าเพื่อไทยหนุนใครและสกัดส้มครับ มันจะเป็นเส้นแบ่งแรงเหวี่ยงอยู่เพราะบ้านผมอยู่บางบัวทองผมรู้
เพราะนนทบุรีเนี่ยเพื่อไทยเขาก็อยากการเมืองระดับชาติอ่ะเขาก็อยากกลับมานะทวงคืนนะ
ถูก เอาคราวนี้ไปเร็วๆครับดูเดือดเลือดพล่าน
ไปที่จันทบุรีครับ
มา นายกโจ้ ธนพลกิจการเนี่ยนายกอบจ.จันทบุรี5 สมัย5 4 20 20 ปีครับ
ครับ
เป็นบ้านใหม่ที่อำเภอท่าใหม่
โอ้ใหญ่นะ
นี่ทำธุรกิจอยู่ที่นั่นคอยดูแลเกษตรกรอยู่อย่างดีคู่ชิงคือมานะชนะสิทธิ์ครับ
จันทบุรี
นี่ กลุ่มสุยจันทร์
ครับ
นะครับเคยลงสมัครมาแล้วสมัยที่แล้วพ่ายศึกครับ
อ่ะมาที่ระยองฮะ
และ
ระยองก็น่าสนใจ ดร.ถังทรงธรรมสุขสว่างถือว่าได้ลุ้นนะ
นี่8อำเภอส่งสจรอบนี้ลงไป30คนครบถ้วน
ที่นี่นะ
ใช่
โอ้โหเน้นมากเน้น
เสียถังทรงธรรมสุขสว่างอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ด
และคู่แข่งไม่ใช่ใครที่ไหนอาช้างเนี่ย หรือว่าเรียกลุงช้างหรือว่าเรียกนายกช้างจะเรียกอะไร
เขารู้จักกันนายกช้างครับ
นายกช้างเนี่ย
ปิยะปิตุเตชะตัวจริงเสียงจริง
โอ้โหนี่
เด็ดขาดและครอบครองตำแหน่งมา5 สมัยครับ
โอ้โหนี่
เป็นอดีตสสด้วย